โอ้ยถ่ายของฉันอ่ะ
น้ำแรงเว้ย
เบรกใช่ไหมครับ จะถ่ายทัน
วิดีโอ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เก็บสภาพวิดีโออย่างเดียว
คนชวนมาเอง ใครไม่ได้
ไปคนต่อไป มันลื่นไง อันแน่ แคนยกแล้วครับ ไอ้นี่แหละที่เขาทำแคนมาเบาเพราะอะไรไปแบก
โอ้ยมาซื้อแล้ว ใครมาซื้อแคนดูด้วย โอ้ เอาจริงเลยนะ โอ้
อ่ะจุงไป
อาจารย์อาจารย์ครับที่เหลือจังอ่ะ ที่เหลือจัง ก็ดักเขาอยู่ กลัวเหรอ
ไม่กลัวขอตั้งหลักก่อน ลุยลุยลุยรวดเดียวเลยไม่ต้องเบรก
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์
ผมยกดีกว่าแค่ไม่ปลอดภัย โทรศัพท์ด้วย ผมต้องแกะแบตออกก่อน แกะบอลแกะแบตออกไว้ก่อน
โดนครับโดนครับใครเป็นคนต่อไปครับเชิญครับ
อาจารย์ปัญญาที่เสือต้วมที่ ระดับโห แกะกันสุด
ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าผมจะไปแล้วผมจะฝากโทรศัพท์เขาไว้เนี่ย
อาจารย์เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ไว้ให้
ฮะ
เอาโทรศัพท์ไว้ให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจูงไปครับ เพราะผมเสียว